อย่าเอาเข่าลงพื้นดิตัวพับ ตัวพับที่หัวเราพลิกเน้นตัวเน้นตัวค้างไว้ เท้าโดนลงมาหัว เร็วไปหลังซ้ายทำไม เอาฮุกหนึ่งนะ ถึงไหมเราพลิกผิดบาลานซ์ กลับมาเอาขาที่ถนัดที่ถูกเลย พร้อม เฮ้ย อย่าเอาขาลงพื้นเอาใหม่พร้อมมาหนึ่งค้างไว้ ค้างไว้ก่อนเอาใหม่พร้อมมาหนึ่ง ค้างไว้ อ่าหุ้มราวพลิก จังหวะสองกระโดดเข้ามาเตะสอง กระโดดเข้ามาเตะสอง โดดเข้ามาข้างหน้าไปสองเข้ามา ไม่ถือกันเอาไม้ถือเริ่มใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เตะมาเก็บหนึ่ง และสองอ่าอะไรอีกนิดนึง พยายามเล็งที่เป้าขาเหยียดเข้าสองที ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนเข้าใจไหม ยืนยังไงยืนยังไง เออ เร็วเร็ว เพิ่มมาสองเออ เอาแบบนี้ เพิ่มเต็มสูงสองเออ เออ เอ็น เอ็น เอาไว้
หันไปมองฝั่งโน้น
ถึงแตกเลยไหม พร้อม เกินเลยไม่ได้เกมเลยแพ้ เอาแล้ว พร้อม เฮ้ย เข้าสองที จังหวะสองเข้าด้วยพร้อม เฮ้ย พร้อมหนึ่ง เฮ้ย พร้อมกายดี เฮ้ยกายดีหนึ่งและสอง หนูจะเตะเออแบบนี้ขวา เตะข้างหน้าด้วยนิดนึง สองขาจะเตะเลย หนึ่งสองเข้ามา หนึ่งสองเข้ามาขวา ดีมาก
ขวานะขวา
เอาแล้วจังหวะนี้นะ เปิดใช้ข้างดีก่อน ไม่ต้องคิดดูยืนสิไหม ยืนดีก่อนถูกต้องแค่มากระแทก เออทำไม ไม่ใช่เป็นล็อกที่ เอาข้างหน้าแล้วเอ็นตัวข้างหลังดีๆเอ็นตัวข้างหลังเอ็นตัวข้างหลัง เอ็นตัวข้างหลังเข้ามาเข้ามาเอ็นเออถูกทำไม กระแทกกระแทก กระแทกกระแทกเรา เร็วใช้ใช้เรา ใช้สามจังหวะสามที พร้อมมาปึ๊บแรกมาหนึ่งสองแรกถูกทำไมเอจะโดนข้างหลังถ้าเปิดจังหวะแรกดีมันก็เตะได้เปิดนี่
ดี
มาไงครับ จังหวะสองเข้ามาเอาแต้มลึกเข้าไปลึกเข้ามาเอาแต้มจังหวะแรกเราเปิดจังหวะแรกเป็นการเปิด เอาแต้มจังหวะสองนะครับเอาใหม่ครับ หนึ่งและสองเออเข้ามา ต้องโดนมือใหม่ครับ เริ่มหนึ่ง อ่าเข้ามาครับเราคิดดีๆเห็นไหมเราคิดเขาเตะฝั่งนี้มันต้องเตะจากหลังครูหรือเปล่าแต่ยกขาเราคิด ทับขา มันต้องเตะจากตรงนี้ ยกขาไป มันต้องเตะจากตรงนี้เตะ เตะเข้ามาไม่ใช่ไปเตะอยู่ตรงหน้าครูพับขาสิลูก อ่าไม่ใช่อยู่ตรงนี้ พยายามเตะจากข้างหลังมาใหม่ขออีกทีนึง
นะ
เริ่มหนึ่ง
ของกลุ่มนะ เฮ้ยชื่อเสียงของกลุ่มนะ
เริ่มหนึ่ง ดูมั่วเลยนี่ลาวคิกเลยไหมนะครับไป
ไอ้เบนดูดิ เบนไปดิ
เตะตรงนี้เร็ว
เร็ว นาชื่อเสียงของกลุ่มเองจะทำอะไร
พร้อม
ขาไหนซ้ายเหรอ
เออได้ได้ได้พร้อมล็อกท้องอย่ายกตัวถ้าเปิดเลย ล็อกท้องไม่ต้องเตะหัว
วางไวๆ
พร้อม เออ
เฮ้ยเข้าไปที่
อ่าเตะเข้าเลยเข้าเลยพร้อมหนึ่งสอง อ่าอีกทีนึงหนึ่งสอง อ่าผมเข้ามาข้างหน้า มาต่อที่ไหนพร้อม เออเข้ามามา ถ้าเข้ามาต่อตรงนี้ไม่ได้
เวลา ไอ้ไอ้ท่าเนี้ยเวลาเตะพอเราเตะโดนหัวให้เรา
คอยเอ็กยืนมา
เข้าใจไหมเอาขาโดนหัวเขาเนี่ยเอาขา
สองที ขาไหนขาไหนขาพร้อม
เตะเขาเนี่ยยกขาลงมาเลยไม่ต้องไปค้างไว้
เอาขาไหนเตะขาไหน พร้อม
เฮ้ยเดินเข้าไปอ่ะ
เตะก็โดนอะไรสักอย่างเลย
ไม่โดนก็เข้าทั้งสองเข้าดิ
บุกที
เข้าไปอีก
เข้ามาสองที สองทีพร้อม เข้าสองทีอย่าให้ตัวอีกรอบนึง อ่ะเอาใหม่นะเป็น top kick เอา round kick พร้อมปึ๊บ จังหวะสองขาเอาใหม่เอาขามาก่อนดิขามาอยู่อย่างนี้เลยไม่ใช่เอาตัวมาก่อนขามาเอาขาไว้พร้อม
เองไป
หนึ่ง สองอ่ะยังไม่ค่อยถูกครับ
เลยทำไมนานๆเจ็บด้วย
เดิน
เจ็บเจ็บจริงมันเจ็บด้วยมาก
กลุ่มนี้
เจ็บเหรอ
อาดูปีเตะมา
เจ็บนั้นไง
ทำให้มัน
ไว้
อาดู
โอ้โห
ดูปีเตะพร้อม หนึ่งสองนะถ้ามัน top kick นะถีบร่วงเลยนะ จังหวะแรกเนี่ยเปิดให้มันดีๆถ้าเราไปเปิดอย่างเงี้ย
ล็อกการ์ดดีนะเบน เบนล็อกการ์ดด้วยนะ
มันเตะได้ไหม ไม่ได้เอาใหม่พร้อม
ล็อกการ์ดด้วย
ล็อกดีฮึบ เนี่ยมองกล้องถอยทีนึงพร้อมดีๆพร้อม
ดีๆอย่าเปิดช่อง
ฮึบ อ่าออกเสียงด้วย เข้ามาสองที ฮึบหนึ่งและสองอ่ะจังหวะสองเข้าเอาแต้มลึกหน่อยเขาถอยนะดูสังเกตนะคุณจะถอยจังหวะให้ปิดได้บุกเตะจังหวะสองเข้ามาเอาแต้มพร้อม ฮึบ อ่าจังหวะสองมาเอาแต้มยังถีบอยู่แล้วยังห้อยขาอยู่ เอ็นตัวเหมือนเดิมได้ไหมเอ็นตัวเหมือนเดิมได้ไหมเอ็นตัวเหมือนเดิมเนี่ยเอ็นตัวเหมือนเดิม เอ็นตัวให้มันเหมือนเดิมเอาใหม่พร้อม บุกมาถอย อ่าอีกรอบนึงให้เกียร์บุกมาหนึ่งสอง มายังไม่ถูกเราคิดไม่ค่อยดีนะครับอาชิต ดูครูอ้ำเตะอีกรอบหนึ่ง นะ พยายามเอาแต้มจังหวะสอง นะครับนะเขาถอยหนึ่งครั้งเตะมาเฮ้ย เห็นไหม โดนหัวไหมจังหวะสอง เข้ามาเอาแต้มถ้าเตะอยู่ที่เตะอยู่ที่ โดนไหม ไม่โดนนะครับบุกจีบเข้ามาแล้วตามต่อดีๆมันถึงโดน นะครับจังหวะสองถ้าเข้าไปเอาแต้ม นะครับทักษะมันมีเยอะ chop kick ได้ไหม chop kick ยากกว่า round kick แต่จริง chop kick ถ้าหนูถ้าหนูเปิดตัวเตะเงี้ย เตะไม่ได้พอบุกจีบไปใช่ไหมพอไปเปิดตัวปุ๊บแต่ตูดจะห้อยหนูก็จะ ไปเหมือน round kick เลย chop kick ก็ไปเหมือน round kick อย่าไปคว่ำตัวเตะ บุกทีบ chop ประมาณไหน เห็นไหมว่าไปเหมือน round kick เลยแค่เปลี่ยนจาก round เป็น chop คอมอ่าคุมเท้าตัวเองให้ได้แค่ปลายเท้ามันก็เปลี่ยนท่าได้แล้วแล้วดูรอบนึงแล้วบุก chop บุก chop ทีบปึ๊บหนึ่งสองหนึ่งแล้ว เห็นเปล่าโดนเต็มเต็มเลย นะครับพยายามคุมเท้าตัวเองให้ได้หรือว่าชิงขาพร้อมเร็วอีกรอบ เอากว้างๆเลยขาหน้าเยอะๆ เห็นไหมในแค่พื้นฐานเราฝึกมาสองเกือบสองอาทิตย์แล้ว ใช่ไหม ตั้งแต่ไปแข่งเกือบสองอาทิตย์หลายคนเริ่มขยับเตะได้แล้ว เริ่มมีเข้าหนึ่งสองได้แล้วสำคัญกล้ามเนื้อท้องก็ต้องใช้ทำไมคุณต้องให้หนูยกขาบ่อยไหม การยกขาเก่งท้องไหม เก่งมันเวทไปในตัวอยู่แล้วหนูก็ทำค้างไว้นานๆอดทน พยายามกระแทกสะบัดกระแทกสะบัด นะครับเราจะ เล่นขาหน้าพร้อมเวท ท้องไปด้วย นะครับหนึ่งอาทิตย์เนี่ยต้องมีวันที่เวท เวทกล้ามเนื้อท้องถ้าหนูท้องไม่แข็งแรงอย่าหวังที่จะยกขาได้ตามเลยยาก นะครับถ้าเจอตัวใหญ่เราต้องยกตัดอีก ยกตัดอีกถ้าเราตัดสู้เขาไม่ได้โอกาสชนะเขาน้อยลง
จะบิดลูก
แต่เขาเตะมาเราอยู่เขาได้เนี่ยโอกาสชนะเขามากขึ้น
ฮะ เขานั่งยังไง
อ่ะก้มไปทางซ้าย
เขาทำยังไง
คว่ำตัวไปเลย คว่ำตัวสองมือเลย
อ้อมหัวไปคิดจับกับพื้น จับขาทั้งสองข้างอ้อมไปอ้อมหัวไปที
ขวา
มองหาเข่าตัวเองเอาหน้าผากมาชนเข่าตัวเองได้ เอาหน้าผากมาชนเข่าตัวเองได้ที
เตะมือแตก
ไม่ใช่ก้มดีๆ
เออดูดิ
ไอ้ฟิวทำบ่อยมือแตกอ่ะ
เดินลงไป
เฮ้ยฟิวมันเตะบ่อยมือแตกใช่ไหมฟิว
มา พักห้านาทีครับทิ้งกำแพงเร็ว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  เร็วเร็วเร็ว